โอ้ เจอดอกพุดนะครับ ดอกพุด เดี๋ยวจะมาขอตัดเพื่อไปบูชาพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ดอกพุด ดอกพุดที่ปลูกไว้นี่เองครับ เห็นไหมครับ ดอกไม้ที่ปลูกไว้ก็ได้ประโยชน์ เดี๋ยวจะมาขอตัดแต่งเอาเด้อ เอาไปบูชาพระ เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอไปดูที่สวนก่อนนะครับ นี่จะมาเก็บกวาดบริเวณนี้เด้อ ได้หยุดละวันนี้ วันเสาร์ ได้หยุดพักผ่อน พัฒนาสวนให้อยู่ในความเรียบร้อย ไม่เขอะขะ ด้วยก่อนหน้านั้นไม่ได้หยุด มีกิจกรรมครับ ตอนนี้ได้หยุดพักละ เดี๋ยวมาตัดแต่ง โอ้ ไม้ไผ่โน้มเอียง น้ำพร่องลงไปเยอะแล้วนะครับ ไม่มีแล้วน้ำจะหลากไหล โอ้ ไม้หลัวนี่ ไม้สักหักโค่นลงมา โอ้ นี่หักใส่รถไม่ได้นะ ไว้นี่ก่อน จะนำไปเป็นไม้ฟืนอีกทีหนึ่ง ที่เอารถมาจอดต้องคอยดูนะครับ ถ้ามีไม้กิ่งแห้งต้องคอยเกาะเกี่ยวลงให้ร่วงหล่น ไม่ใช่นับได้นับจอด <laughs> ช่วงนี้ดีที่ว่างเว้นไป ยังไม่ได้มาจอด เนื่องจากรอดูปริมาณของน้ำอยู่นะครับ เท่าที่สัมผัสไม่มีแล้ว จะมาพัฒนา ขอตัดไม้ไผ่ที่มันโน้มเอียงมาทางนี้เด้อนี่ ให้สดสวยงาม จะได้ดูดี ขออาฟอร์มเพิ่นตัดออก เพื่อให้ทัศนียภาพสวยงาม จะได้ทำสวนเกษตร เนี่ย หญ้าอุกต้นกล้วย โอ้ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาตัดแต่งนะครับ จ๋าเอ้ย งวดนี้นะลูก ได้ซื้อหวยไว้แล้วนะ ให้ได้ให้โดนนะ ให้ปังให้เฮงนะ งวดก่อนเฉียดไปที่หนึ่งนะ เกือบได้ปิดซอยเลี้ยงอ่ะ เกือบได้ทำบุญให้อะ งวดนี้ไม่ต้องเกือบนะ เอาให้ได้เลยนะ